1เพชร3จุดฝั่งแดงครับ AC2 วันนี้โปรครับโปรบินขึ้นมาจากจุดฐานเกิด กูเลยกูเลย กูเลยน้องกูเลย เฮ้ยเดี๋ยวต้องบอก
Bomb defused.
แดง จะวิ่งมาไวก็ไม่ใช่ละ
Mission success.
กด stream ยังนะ
All right, let's move out.
แกมอัดคลิปเว้ย นั่งนี่นะ
แกมันคลิป เปิดยังไง
ก็โหลดโปรแกรมมาเลย จากในตัวเกมมันมีให้อยู่แล้ว เฮ้ยระวังมึงออกเลย อย่าไปยืนอยู่อย่าแม่งบินขึ้นมา ต่ำเฮ้ยขึ้นมาอีกอะ เฮ้ยแล้วเคนเคน เคนเคน เคนเคนเว้ย ตายไปยังวะยังไม่ตายเว้ยแต่ดูตรงเคนไว้ เคนเคนดูตรงเคนนี่ ไปดูตรงเคนนี่เผื่อมันยังอยู่ตรงข้างล่างเคน
โอ้ยควยมาได้
ดูตรงเคนนี่เคนดูตรงเคนลงอ่ะเออเผื่อมันอยู่เมื่อกี้มันยิงกูตรงนี้
อะไร ไม่มี
มันหายเอ้ยเอ้ย ไม่ใช่เว้ยข้างบนไม่มี
ตายไปแล้ว
ยังเออเนี่ยเพิ่งตายอ่ะ ไปเอเอเอ เอเอเอ เอเว้ย ระเบิดมีเปล่ายัดเลยยัดจุดวาง มาแล้วมาแล้ว มาแล้วสองตัว โอ้ยหน้าปางจุดวางเว้ย เดี๋ยววางแล้ว
Bomb has been planted.
ไปซ้ายอย่าไปตรงนี้ไปข้างหลังเออ ใส่กระสุนยัง ไม่พออีก ไปไปเดินไป มันขึ้นไปบนอ่ะ เออลองกดดิกดเรียกอ่ะ กดเรียกเอกดเรียกมาแล้ว จากคุณด้วยเออ เวลา ปุ้งหลังหลังแหก ไปเนี่ยกูว่าละ
งั้นก็ทันอยู่ดี
เออ ทำเป็นขาวไม่สัตว์เดี๋ยว
Okay, let's go.
อยากมีคลิปเต็มเลย นั่ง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  เว้ยคนนั่งหายไปไหนเนี่ย เอาหาย เฮ้ย เนี่ยแม่งขึ้นมาหลังอีก เบื่อวะ ยังอยู่เนี่ย ดูดีดูดี มองขึ้นละ หลบเลยหลบเลยหลบหลังกล่องอ่ะหลังกล่องอ่ะ
เออจริงๆพูดเนี่ย
โอ้ยตัวนั้นอยากแลกกู
ยิงควยตามเหี้ยวะ น้อยหายเลยสัส
เฮ้ยบอลฮอไว้ตัวเดียว เราใครคิวได้ยิงเลย และ
ไอ้เหี้ยวิ่งตามอยู่ได้
ตรวจสอบเลยครับ AC2 ครับ1เพชร
เอาวะ
Okay, let's go.
3.5 3.5 ร้อยตี
Fire in the hole!
ยัดแม่งเลย อยู่เว้ยแถวเคน่ะ เอาลงไปตายนะครับเฮ้ยฮอขึ้นอีกอะ
พอขึ้นแล้ววะ
แม่งขยันยิงเว้ย หลับไปแล้ว เสียวแม่งชอบบินขึ้นมา เอ๊ะหรือเปล่า เอาเลยพอจะพังแล้ว เฮ้ยโอ้ตัวละครบินได้ มีระเบิดไหม
Fire in the hole!
3ตัวด้วย ตัวโปหนึ่ง มีไก่ย่าตามอยู่กลัว ตายไป3เลย อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย ข้างบนเหรอวะ บนเว้ยบ
ไหนวะ
นเอ โอ้ยยิงแบบไหนจะเทพทูอีกสมควร ไอสัตว์เนี่ยแม่ง บินละแม่ง มาว่ะ
อืม
เฮ้ยตกหวยตายเลย หวยตกท่าก่อนเว้ย
โอ้ยเอ้ย
มีไก่ย่าอยู่
เร็วดิ
เอ๊ะ บินเลยเนาะ โอ้ย แม่งช่วยช้าเว้ย โอเค
All right, let's move out.
เอาหาที่นั่งครับ นั่งหน่อยนั่งหน่อยเอาคนนั่งหายไปไหนวะ
Fire in the hole!
เฮ้ยตก ช้าจังเว้ยตัวนั้นเคยได้ละ
Fire in the hole!
เอเว้ย
A.
รู้สึก ช่วงนี้ก็ตกบ่อยกัน บีอ่ะ
ไม่รู้
อ๋ออีคาสิโนเนี่ย จบคลิป
Blue team.